กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับนะช่วงแกะประเด็นนะครับน้องยิงออม
ค่ะ
แน่นอนกับประเด็นปัจจุบันนี้การศึกษามีการพูดถึงกันมากนะครับการศึกษาที่จะต้องมีหลายๆส่วนผนวกเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องของศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเข้ามานะครับเมื่อก่อนเนี่ยโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนวัดนะครับเราอาจจะได้ยินกันคำว่าบวรบ้านวัดโรงเรียน
อืม
ปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีความสำคัญนะครับกับการศึกษาของไทยอยู่วันนี้ทางรายการครับก็ไปพูดคุยถึงโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะครับที่นำบวรเนี่ยบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยมาใช้นะครับนั่นคือโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีครับโรงเรียนนี้มีการปลูกฝังเยาวชนกันพันธุ์พืชบ้างเรามาพูดคุยกับท่านผอ.สมใจกิจคามผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีและอาจารย์เกรียงศักดิ์เมฆสุขครับผู้ครูผู้สอนนะครับในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาของโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีอยู่ในรายการเลยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ท่านผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตอนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้เมื่อที่ผมเกริ่นไปกับท่านผอ.ครับว่าบวรเนี่ยมีความสำคัญนะเรา
ค่ะ
ครับ
อืม
ผูกพันกันมาโดยตลอดแย่ท่านได้พูดนิดหนึ่งบวรคืออะไรครับมีความสำคัญพันธุ์พืชกับสังคมปัจจุบันโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนไทยในปัจจุบันครับ
ค่ะ
ครับท่าน ผู้ดำเนินรายการนะครับ
ครับ
ใน เรื่องของบวรเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีความสำคัญอยู่นะครับเราพูดถึงบวรมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยนะครับแต่ว่าขณะนี้เนี่ยได้มีการห่างเหินไปในความรู้สึกของเยาวชนของเด็กเนี่ยนะครับจริงๆแล้วบวร ก็คือบ้านวัดโรงเรียน
ค่ะ
บ้านคือบ้านที่เราอยู่เนี่ยนะครับ
นะครับ บ้านที่เราอยู่เนี่ยครับเป็นสถาบันที่เริ่มต้นนะครับในการที่จะอบรมสั่งสอนนักเรียนนะครับ บ้านวัดเนี่ยก็เช่นกันนะครับในเรื่องของการสอนคุณธรรมจริยธรรมให้กับ นักเรียนเยาวชนโดยเฉพาะกับพระภิกษุที่ทำหน้าที่ในตรงนี้ โรงเรียนก็เช่นกันนะครับก็ทำหน้าที่นอกจากการเรียนการสอนใน วิชาต่างๆแล้วนะครับให้เด็กมีความรู้แล้ว เรื่องของคุณธรรมจริยธรรมก็ไม่ได้ละเลยนะครับแล้วก็อยู่ในส่วนหนึ่งก็คือการสร้างให้เป็นคนดี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันนะครับคือสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้น กับนักเรียน
ครับ
นะครับ
ค่ะ ทีนี้คุยกับทางด้านอาจารย์เกรียงศักดิ์กันมังค่ะเมื่อที่ผอท่านได้บอกมาแล้วนะคะบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยที่เนี้ยที่ท่านผอกล่าวมามีความสัมพันธ์สอดคล้องกันพันพรือโดยเฉพาะความสำคัญกับพระพุทธศาสนาค่ะอาจารย์
อืม
นะครับในสัดส่วนของความสำคัญในด้านพุทธศาสนานั้นนะครับก็
ครับ
ทางสามภาคส่วนมีส่วนสำคัญครับก็คือบ้านเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ
อืมครับ
อบรมพื้นฐานมาส่งต่อมาอย่างโรงเรียนในการคัดเกลา
อืม
นะครับส่วนวัดเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการอบรมสั่งสอนการที่
อืม
มีศาสนาเข้ามาช่วยในเรื่องของการดำเนินพิธีกรรมกิจกรรมต่างๆเนี่ยครับเนี่ยเป็นตัวที่ว่าจะเชื่อมโยงให้ถูกภาคส่วนในสังคมครับเป้าหมายเดียวกันครับคือต้องการให้สังคมเป็นสังคมที่มีความสุขสังคมที่ปกติสุขครับประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ ผม ทีนี้มาที่โรงเรียนเมืองของเราครับได้นำการเชื่อมโยงตัวนี้มาปลูกฝังมาสร้างต่อนักเรียนของเราพันธุ์บ้างครับ
สำหรับโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่นะครับตั้งอยู่ตัวกลางสุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับ อืม
มีความหลากหลายของตัวนักเรียนที่มาเรียนนะครับมากับทุกอำเภอ
ครับ อืม
ของสุราษฎร์ธานีครับ ทีนี้ก็ในการนำหลักธรรมคำสั่งสอนนั้นก็โรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีโดยยึด หลักในของแนวคำสอนของปณิธานของอาจารย์พุทธาภิกขุนะครับซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของโลกนะครับมาประยุกต์ใช้ในสังคมโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานี
ครับ อืม อืม
ผ่านกิจกรรมผ่านแหล่งเรียนรู้
อืม
อืม
นะครับตรงจุดนี้
ค่ะ
อ่า
ทีนี้เราทราบมาว่าเราเลือกส่วนโมกใช่ไหมคะเป็นสถานที่ที่จะมาอบรม
ครับ
อืม
บ่มนิสัยอันดีอันนี้ให้กับนักเรียนค่ะท่านผอค่ะทำไมถึงเลือกที่นี่คะ
ใช่ คือโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีเนี่ยมันเป็นโรงเรียนกลางเมืองนะครับมี
ค่ะ
อืม
พื้นที่ก็ไม่ได้กว้างใหญ่มากนะครับเรามีมุมอยู่มุมนึงของโรงเรียนนะครับเดิมเนี่ยจะเป็นแหล่งที่พัฒนาค่อนข้างยากนะครับเป็นพูดง่ายๆว่ามันจะอยู่ในมุมล่างโรงเรียน
อืม อืม
ค่ะ
อืม
นะครับทีนี้ก็คิดว่าเราจะใช้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยทำเพื่อให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนก็คิดว่าตรงนั้นประกอบกับอยู่กายกับกลุ่มศาลาสังคมศึกษาด้วย
อืม อ๋อก็อาจารย์มาดี
นะครับแล้วก็มีล้มไม้มีต้นไม้ต่างๆซึ่งเหมาะสมที่จะทำ
ครับ
ในเรื่องของ ส่วนโมกส่วนเมืองนะครับเราเรียกว่าส่วนโมกส่วนเมือง
อ๋อ ส่วนมกส่วนเมือง
กับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนโมกก็คือจำลองส่วนโมกจากที่ชัยยาเนี่ยมาลงแล้วก็ส่วนเมืองก็คือคำว่าเมืองก็คือเมืองสุราษฎร์ธานี
อืม อืมโรงเรียนเมือง โรงเรียนเมือง
นะครับ
ครับ
ก็ในนั้นก็จะมี ทาง ลานหินโคงนะครับแล้วก็มีภาพมหรสพทาง
อืม
อืม
วิญญาณนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็เข้ามาโดยให้เป้าหมายก็คือให้นักเรียนของเราเนี่ยได้ไปใช้ตรงนั้นเป็นแหล่งเรียนรู้
งาน
นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องของ ศีลธรรมเรื่องของภาพต่างๆที่เป็น ศาสนาที่ทางส่วนโมกเขามีอยู่
อืม
อืม
นะครับอาจจะมี QR code ต่างๆไปซ่องแล้วก็เกิดความรู้ขึ้นมานะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆด้วยเช่นกิจกรรมตักบาตรกิจกรรมฟังเทศน์พระมาให้ความรู้
อืม
ก็จะมาใช้ส่วนหมกส่วนเมืองเนี่ยครับในการที่จะจัดการเรียนการสอนกัน
ครับผม นะครับอาจารย์ดูแลอยู่กิจกรรมมีเป็นพื้นบ้างครับ
สำหรับกิจกรรมที่
เดี๋ยว
ลานทำส่วนมกส่วนเมืองนะครับก็จะบูรณาการเป็นห้องเรียนธรรมชาติเป็นห้องเรียนธรรมะที่สามารถนำมาใช้ได้ทุกรายวิชานะครับไม่ใช่เฉพาะสังคมแต่วิชาอื่นก็ใช้ได้ด้วยและที่สำคัญโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีจะให้ความสำคัญในการสืบสานปณิธานของอาจารย์บัวทาสนะครับก็คือใช้สโลแกนว่าส่วนโมกทุกทีพุทธทาสทุกคน
อืม อืม ครับ อืม ม
เด็กโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานี2,000 กว่าคนครับเราไม่สามารถที่จะพาเด็กนักเรียนทั้งหมดไปยังสวนโมกขยะได้หมด
อืม อืม
แต่เราจำลองสิ่งที่เป็น มรดกธรรมที่อาจารย์พุทธทาสทิ้งไว้มาจำลองไว้ที่โรงเรียนเมืองสุราษฎร์
อืม ครับ อืม
โดยจะมีกิจกรรมวันหล่ออายุที่ผ่านมาครับ117 ปี
อืม
ซึ่งได้ดำเนินกิจกรรมในการตักบาตรสาธิตกับบรรยายธรรมและที่สำคัญครับมีการทดสอบออนไลน์ด้วยให้ข้าวอยู่เสมอครับ
อื ม
ค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่งปรากฏว่าได้แรงตอบรับที่ดีมากครับเต็มอัตราที่ระบบจะทำได้ครับ
ค่ะ
อืมครับ
นั่นคือกิจกรรมอื่นๆที่นอกเหนือที่เสริมเข้ามานั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้ค่ะพูดถึงการจัดการเรียนการสอนมาค่ะท่านผอค่ะเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับ
ครับ
พุทธศาสนาเป็นพรือมังใครดูแลรับผิดชอบในเรื่องนี้แล้วก็มีหน่วยงานไหนเข้ามาร่วมสนับสนุนไหมคะผอ
ครับในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับเรา วิชาคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยนะครับเป็นหน้าที่หลักของกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนอกจากนั้นเราก็จะมีของงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนกิจการนักเรียนนะครับจะเป็นงานคุณธรรมจริยธรรมนะครับในการช่วยกันในการจัดการเรียนการสอนต่างๆนะครับแล้วก็
ครับ
หน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องของเรานะครับก็จะมีเช่นวัฒนธรรมจังหวัดนะครับสำ
อืม
นักพุทธศาสนาจังหวัด
ครับ
นะครับนอกจากนั้นแล้วก็จะมีวัดที่จะเป็น ช่วยเราเต็มๆเลยก็คือวัดธรรมบูชา
อืม
ค่ะ
กับวัดวิภาวดีกาญจนาราม
อืม
นะครับสองวัดนี้ที่เข้ามาเพราะว่าท่านทั้งสองวัดเนี่ยจะเป็นกรรมการสถานศึกษาในส่วนของพระภิกษุสงฆ์ของโรงเรียนด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับนั่นแหละครับก็เลยได้มาช่วยกันครับ
อ่า ครับ ครับถ้าโรงเรียนเมืองก็มีความสามารถได้รับประเทศมาไล่ด้านด้วยมีอะไรบ้างครับพ่อครับ
เช่นที่ได้รางวัลนอกจากด้านนี้ก็คือด้านคุณธรรมก่อนเรามีเช่น เราเป็นโรงเรียนคุณธรรม3ดาวของสพทนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็มีการประกวดบรรยายธรรมนะครับระดับประเทศนะครับส่วนความสามารถอื่นๆก็จะมีทั่วๆไปเช่นหุ่นยนต์นะครับที่ไปแข่งขันมาเนี่ยเมื่อวานก็ได้ไปแข่งขันระดับประเทศมา
อืม
ค่ะ
นะครับได้รับรางวัล นะครับของสถาบันปัญญาภิวัฒน์ อะไรต่างๆแล้วก็มีนักกีฬาดนตรี ศิลปะนะครับวาดภาพอะไรต่างๆ
อืม
ก็มีความสามารถที่หลากหลาย
ครบทุกด้านเลย
ครับนักเรียนโรงเรียน
ครับ
อืม
เมืองครับ
ค่ะเอาแรกกันมาถึงขนาดนี้แล้วค่ะอยากจะให้ท่านอาจารย์ค่ะได้แนะนำอีกสักนิดหนึ่งค่ะความสำคัญของบวรกับสังคมไทยใน
เอาละครับ
ครับก็
ปัจจุบันค่ะ
อยากที่จะฝากไปยังท่านผู้ปกครองนะครับว่าพื้นฐานของเด็กเยาวชนก็คือเกิดจากครอบครัว
ครับ อืม
นะครับครอบครัวนี้เป็นจุดที่ใกล้ตัวเขาที่สุดครับที่จะบ่มเพาะตัวเขาและก็เป็นการอบรมเบื้องต้นนะครับส่งมาอย่างโรงเรียนก็คือ โรงเรียนนี้สามารถขัดเกลาเพิ่มเติมให้เขาเสริมความรู้ให้เขา
อืม ครับ
และที่สำคัญครับอย่าทิ้งศาสนา นะจะเป็นศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์คริสต์ถูกศาสนาเป้าหมายเดียวกันครับต้องการให้คนเป็นคนดีดังนั้นถ้าถูกภาคส่วนรวมมือช่วยกันครับเชื่อมั่นว่าสังคมไทยจะอยู่แบบปกติสุขนะครับ
อืม อืม ครับครับท่านพ่อครับปัจจุบันเราก็ติดตามข่าวนะเรื่องของเยาวชนเรื่องของการโรงเรียนในต่างๆเนี่ยการที่นำหลักการนี้เข้ามาใช้ครับได้ฝากนิดนึงครับเชิญครับ
ครับ ครับก็อยากจะฝากไปยังผู้ปกครองและก็เยาวชนต่างๆนะครับเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมผมก็คิดว่ายังมีความจำเป็นกับมนุษย์เรานะครับ
อืม
ทุกคนจะต้องไม่ลืมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้เราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับ ไอ้ลำพังความรู้ความสามารถมันหากันได้แต่คุณธรรมจริยธรรมความเป็นคนดีเนี่ย มันจะต้องบ่มเพาะโดยเฉพาะบ่มเพาะมาตั้งแต่เล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นผู้ปกครองต่างๆหรือหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ต้องพยายามไม่ว่าจะกระแสสังคมจะเป็นบรรพืชก็ตามนะครับเราต้องพยายามที่จะ ต่อสู้ในส่วนตรงนี้พยายามที่จะปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่เรารับผิดชอบ
อืม
นะครับให้เกิด ประโยชน์ให้เกิดคุณค่ากับนักเรียนกับเยาวชนตรงนี้ให้ได้
ครับผม
นะครับ
เอาละครับในรายการแหลงข่าวชาวใต้ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งสองท่านนะครับท่านผอสมชัยคิดคามนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีและอาจารย์เกรียงศักดิ์เมฆสุขกับครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีครับขอบคุณครับท่านผอครับขอบคุณ
ขอบพระคุณทั้งสอง
ครับครับ
อาจารย์
ท่านค่ะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
มากครับ
มากครับ